สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องน้ำหมอกตกแห้งๆเมื่อคืนนี่ เงาสาขาปกเปกปกเปกอยู่สัมพลลิ้น โอ้ ยังข้างอยู่ ต้นอันนี้งามอันนี้หากินบ่ได้เอามาสิซับถิ่มมันหก วันนี้เราก็จะมารีวิวสวนผักให้พี่น้องป้าลุงดูนะคะ อันนี้ต้นมะคุง หญ้าปลูกแล้วเอาอัน ขี้หมูใส่เหงามันงามขึ้นที่จะเอ้ย มาคือกะ มาหุงข้าง มาหุงข้าง จะนักก็ได้ตำ ไม่ค่อยได้กินหรอก คืออะไร เสือคืนหาโหดงับ มึงรู้ มาโดดขึ้นโดด มันแต่ขี้ดินน่ะโว้ยบักอันนี้ ไปเอาขาตั้งกล้องก่อนเด้อ ตอนแรกว่าแสพอมินี่จับกล้องให้เรายังบอกว่าเราอัน เปิดน้ำให้หมู ขวดขี้หมู เอาพริกอันพริกงาปุ แม่นางแล้ว ขี้หมู ผักตู้ อันนี้มะเขือนะมัน แต่ข้าวดำหน้าหมดเลย <coughs> งาเป็นปลูกผักบัวแล้ว เราลงหวานในมันน้ำบ่หรือว่าไง หรือมันเกิดเองบ่ มันมาเป็นป่าเขาก็เอาขี้หมูมาใส่เหงามัน ดิดอกรกขนาดเลย ว่าเสียงไข่น่ะตะกี้อัน มันสิอยู่ในนี่สองกอเนาะพอมินิขุดไปไว้สวนบ่ ตอนเช้าเขาบ่ได้โฮดเขาถ่าโฮดตอนแรง โฮดตอนแรงกลางคืนมันก็สิสุ่มซื่น ผัก กับใบอันนี้ ใบกระเทียมคือนางงามแท้ มันน้ำหมอกเลยมันก็เลย เล่นอันนี้ ผักแป้น งามเฮ้ยใส่ขี้หมู <coughs> เขือ ปลูกมักเล่นน้อยยังไม่ได้เอามาผุ่นมาใส่เลย ตั้งแต่ทางสายเฮา มือน่ะพอมินิล้างอันหมูล้างน้ำหมูแล้วน้ำมันไหลลงมาเต็มนานพักข่อยเกือบตาย ลูกผักซี น้ำหมอกเลยขัง พอหอมป้อมก็แก่ สิแก่กินบ่ทัน ผักบุ้งก็จืดพุ่นแล้วบ่จ๊ะนี่นะ มันบนสูงเลย เห็นสูงเก็บผักไปผากหม้อเถาก่อน ผักหม้อเถาบ่งามเก็บไปผากหม้อก่อน หม้อก่อนหน่อย
เอาเลย เอาจันตาอยากเป็นที่อีกคนหนึ่งเราไปกาประกอบงานรวมไปเฮา คือว่ามื้อนี้คือว่าไฟดับ
อืม
เนาะ
อืมอืม
ว่าทางหน่วยบริการไฟฟ้า เป็นแจ้งการว่าแปดโมง
เข้ามาได้
เออไฟฟ้าจะดับเนาะสิบสองโมง หรือว่าบ่ายเนาะจากนั้นคือว่า หน่วยเทไปส่งมื้อนี้นะคือว่าหยุดเนาะหรือว่าพักผ่อน เออเพราะว่าไฟดับเหมือนกันเนาะเออตัวนี้อยากแจ้งให้ทางหน่วย ทางการรวมเป็นเนาะ เอาก็คือจะเข้าใจดีอยู่ดอกเนาะแต่ละคนเกิดผู้เห็นอยู่คือกัน เออเพราะว่าเพิ่นได้แจ้งไฟฟ้าดับ
อย่าดื้ออย่าหากวดไหลตีไหล
เออมันจะออกอยู่ในโทรศัพท์ทุกๆหน่วยว่าซั่นเนาะเออคุณเสียงโพดี เอาอยากแจ้งคำนั้นแหละเนาะ หรือว่าแนวนั้นบ่ เออเอาบางคนก็ว่ารอบบ่ายเนาะไผมาล่ะให้ลงให้รถ เออเนาะอันนี้ก็อิงตามหัวหน้าหน่วยเด้อ เออหัวหน้าหน่วยเป็นสีดำพา การรอบบ่ายแล้วลงมาเฮ็ดการแล้วแต่ เออเพราะว่าตอนเช้านี่ถือว่าไฟดับตั้งแต่แปดโมงฮอดสิบสองโมง อ่าไฟจังไดมา เออถือว่าบางคนแต่ว่าอยากให้มันแล้ว
สิลกเอาพี่น้องเอ้ย
รอบบ่ายแล้วให้มันเฮ็ดแล้ว
ลกเอาแล้วก็
ก็ได้คือกันแต่นี่เนาะบ่เป็นหยัง
เบิดแล้วก็สิหว่านใหม่
ก็แล้วแต่หน่วย ก็กันเด้อตัวนี้เด้อเนาะ กันว่าอยากเฮ็ดนั่นคือว่า เราได้เนาะกาเตรียม และก็รอฟังทางโทรโข่งจะแจ้งให้ใหม่อีกตัวหนึ่งนะ เออทางหัวหน้าหน่วยเพิ่นว่า เราบายลงมือแล้วก็มันสิได้แจ้งให้อีกตัวหนึ่งนะ เออถ้าว่าบ่เห็นแจ้งทางโทรโข่งเออก็ถือว่าบ่ได้เฮ็ดส่วนฐานะ ให้เข้าใจกันนั่นเนาะแต่ละลูกหน่วยแต่ละคนนั่นเด้อให้เข้าใจนั่นเด้อ
เฮาสิลกเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มัน สิบ่ ถ้ากินทันก็สิเอาบ่เอาไว้เฮ็ดแนวหั้นนะ ลกเอาแล้วก็ สิหว่านใหม่เด้ สิหว่านใหม่ ผักชีกะ เฮาบ่ได้ย้อนย้อนเอาได้เฮาสิลกเอา นี่ <laughs> สิหว่านเอาใหม่ คันสิอันนั้นใดคันมันสิมี แนวใดอย่าดื้ออย่าดื้อ เยอะเอาแล้ว ลกเอาโลดได้เฮ้ย ค่อยลก จอดไปเลยได้ ค่อยลกจอดไปเลย ลกอ่ะบ่ได้จงนี่แหละ เพราะว่า มันเบิดเฮาก็สิหว่านใหม่ คันดู เฮิงเติบได้สองสามทิศผู้อันนี้ก็ จังได้ออกเอ้ยจังได้ง่าย ทิศหนึ่งออก เก็บเมื่อยมังกรเนาะไอ้ก่อน ผักมันบ่งาม ปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดบ่ได้ใส่ฮอร์โมนฮอร์โมนอิหยังเลย ผักน้อยซำนี้นะเฮาล้างกินทั้งหากเลยได้เฮา บ่ได้เด็ดนะ ล้างมันสะอาดแล้วก็กินทั้งหากเลย ผักชีมันถี่เกินเนาะ ถี่เกินไปผักชี เต็มทงมันเปาะ ว่าสิเมื่อบ้านสิไป บุญไปกินโรงทานบัดบุญบัดสว่าง <laughs> คันสิกะไป อันนี้เด้สะลกเอาโลดบ่ ไอ้ของย้อนบ่ แกงใส่ไก่นี่เนาะ แกงใส่ไก่พี่น้องเอ้ย พี่โลกแถวอันขอบขอบมัน มีแล้วก็บ่อยาก ตอนอยากก็บ่มีตอนมีแล้วก็บ่อยาก ตาสะออนขัวใส่หนู ผักบงคือบ่อยากงามปานใด เจิดมึงอย่าหากวดเด้อขยันกูตี มึงห้ามดื้อ มันโยนบ่เป็นติมันถี่มันสิโยนอะไร ลกห้ำห้ำห้ำเอาแล้ว ผู้ใดอยากได้สั่งจองมาเด้อพี่น้อง สี่ ป้อม ขี้ข้านชุดก็คือเก็บผักบัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่อยากลกเอาหลดได้ข่อยนี่ แน่นอย่าเฮ็ดแนวนั้นขึ้นไหม ขึ้น ป้าพี่น้อง ว่ามันก็อบนะ ขึ้นมาบักอันนี้เบิ้งเบิ้ง มามา มามามา ออกมา อย่าดื้อไรตีไร มันบ่ได้ดอกคะแนน มุ่นบ่นะผักกูน่ะ ปิดคลิปกันพี่น้องเอ้ย เอามาไปเก็บก่อน มันกับพอมัน ดูค่ะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากอุดหนุนผักหน่อยเด้อพร้อมเก็บให้ ฝากซื้อซอยหน่อยเด้อพอได้ซื้อขนมให้หนูหน่อย ผักบงผักซี่แล้วก็หอมป้อม